วันนี้ก็มาผัดผักกาดขาวกับ เห็ดเข็มทอง กับหมูสับกับลูกชิ้น ก็มี อยู่ในตู้เย็นก็เลยทำ ผัดจับผัดไปเลย นี่วันนี้ มารับชมกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาผัดผัก ผัดผัก ผัดเห็ด เดี๋ยวเจียวกระเทียมหน่อยก่อน เดี๋ยวรวนหมูสับไปแล้ว หมูสับกับลูกชิ้น อืม ไม่เข้า รวนหมูสับนะ เดี๋ยวผัดกระเทียมให้หอมก่อน มันมีเห็ด เห็ดเข็มทองอะ แล้วก็มีลูกชิ้น มีหมูสับ ก็เลยจับมาผัดผัด เดี๋ยวใส่พริกไปหน่อยก็ใช้ได้ ใส่พริกไปกับกระเทียมเลย ยาวออกจากออฟฟิศนานละ จากออฟฟิศ เผ็ดนิดๆ กินเห็ดเข็มทองแล้วมันจะอิ่มเร็วดี กินข้าวน้อยหน่อย กระเทียมให้หอมก่อน ย่ารวนไว้ไง เป็นหมู หมูสับกับลูกชิ้น เดี๋ยวใส่ไปสักครึ่ง ไม่ใส่หมดอ่ะ เอาไว้ ผัดกะเพราหน่อย ปรุงรสเรียบร้อยแล้ว ใน ในรวนหมูอ่ะ ในหมูสับกับไอ้ลูกชิ้น หอมละ กระเทียม ให้เหลืองอีกหน่อยก่อน เราก็ ใส่หมู พอละ ใส่หมดไปเลยเถอะ ก็ไม่เยอะไม่แยะอะไร ไม่ต้องปรุงอะไรละ เพราะย่า ปรุงจาก รวนหมูสับกับลูกชิ้นไปแล้ว ใส่เห็ดกัน เห็ดถุงหนึ่งใส่หมดเลย ไปเกี่ยวแล้วก็ได้ไม่เยอะหรอกเห็ด ผักกาด ผักกาด ผักกาดขาวไง ใส่ผักกาดขาวหน่อยนึงผักกาดขาวอยู่หัวนึง กินแทนข้าวได้เห็ดเนี่ย เย็นๆมันก็ได้อิ่มนานหน่อยมันกินข้าวได้น้อยหน่อย ย่าอยาก อยากจะกินข้าวได้น้อยหน่อย อ้วนและขาแข้งเดินไม่ค่อยจะไหว คงจะต้องใส่น้ำหน่อยแล้วมั้ง เห็ดมันล้างแล้วตั้งไว้นานไง น้ำ กระทะแห้ง น้ำไม่มีออก ให้น้ำหล่อลื่นนะ อืมกระทะได้ไม่ติดไง ทีแรกว่าจะผัดกะเพราเสร็จแล้ว เบื่อแล้วไง อึกอักอะไรก็ผัดกะเพราตลอดมันง่ายอ่ะผัดกะเพราเพราะว่ากะเพรามันมีอยู่แล้วพริกก็มีอยู่แล้ว แต่ตอนนี้มาดูเออเห็ดก็มี ผักก็มีไง ก็เลยผัดแบบนี้มั่งใส่พริกไปหน่อยนึง ให้ออกเผ็ดนิดๆ เดี๋ยวเห็ดสุกก็ใช้ได้ ปรุงกับรวนหมูแล้วเดี๋ยวต้องชิมอีกรอบว่าเป็นไง ว่า รสชาติจะเป็นไง มันจะจืดไปป่ะ แล้วใส่ผักใส่อะไรแล้วมันก็ ผมใส่ฝาเขียวหน่อย จืดไปหน่อย ใส่น้ำตาลหน่อย นิดเดียวพอ เดี๋ยวหวาน พริกน้อยไป ใส่พริกหน่อย คงจะใส่ผักได้แล้ว ติดหนังไงย่าหั่นผักล้างผักทำอะไรเรียบร้อยแล้วย่าก็ไปนั่งดูหนัง ตอนหนึ่งอ่ะ เออดูให้จบก่อนขี้เกียจ ขี้เกียจชะลอไว้ไง หนึ่งติดลม น่ากินอยู่นะ น่าจะใส่สามเกลือหน่อยเนาะ ให้มันมีรสชาติหอม เพราะสามเกลือเป็นสำเร็จมาแล้วไง แล้วหอมพริกไทยหน่อย <laughs> อย่าซื้อสั่งซื้อมา ถุงละสิบบาท ใส่สักหน่อยก็ได้โรยหน่อย ให้หอมสามเกลือ ผัดเยอะเลย เดี๋ยวไว้กินเช้าด้วย เช้าตื่นมาก็กินผัดนี้อย่างเดียวไม่ต้องกินข้าว เย็นนี้ก็อาจจะกินอย่างเดียวก็ได้ มีเหลือผักอยู่แค่นี้แหละ เหลือถั่วฝักยาวแต่ไม่ใส่อ่ะ เอาไว้ เอาไว้ ทอดไข่ หั่นใส่ทอดไข่ ไข่ทอดน่ะ ถ้าใส่ถั่วฝักยาวอร่อยมากเลยนะ เหลือผักแค่นี้ก็ใส่ผัก เห็ดกับผักกาดขาวพอ เห็ดนี่ก็อิ่มแล้วเนี่ย เดี๋ยวให้ผัก สุกหน่อย ผัดแห้งๆนี่แหละ เพราะย่าล้างสะเด็ดน้ำไว้นานไง ไม่รู้หลานเขาคงไม่กินหรอกหลานเขาไป วันนี้เขาไป ไปไหนก็ไม่รู้ลืมละเขาบอกไว้ อ๋อไปร้องเพลงเปิดหมวก ใช่หลานเขาไปร้องเพลงเปิดหมวกหลานชายเขาซ้อมดนตรีเขาก็เลยนัดกับเพื่อนไปร้องเพลง เปิดหมวกกัน ไม่รู้เขา เปิดหมวกก็ต้องย่าก็ต้องให้ตังค์ไปนะไปกินข้าวก็ไม่รู้ว่าเปิดหมวก ไม่รู้ไปร้องกันทำไมก็ไม่รู้เขาบอกเขาต้องร้อง ชิมน่ะน้ำออกแล้ว น้ำใส่ไปนะ ชิมลูกชิ้นเลยเนี่ย อืม อืมฉุนดี สามเกลอ ก็ผัดเรียบร้อยแล้ว ผัดผักกาดขาวกับเห็ดกับหมูสับกับลูกชิ้น วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ละค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ รวมอีกแล้วเพราะล้างตู้เย็นเก็บเก็บในตู้เย็นออกมาผัดน่ะ